ทำนาเป็น100ไร่นะครับ มี10ไร่ที่เป็นปัญหาเคยใช้น้ำบาดาลมาก่อนข้าวหว่านขึ้นยากขึ้นละเม็ดเปอร์เซ็นต์การงอกต่ำพอดินแห้งข้าวตายต้นนะไม่แตกกอไม่กินปุ๋ยไม่ให้เนื้อเวลาออกรวงแล้วรวงไม่ก้มเป็นปัญหาอยู่10ไร่ครับจากทำนาร่วม100ไร่เนี่ยของพี่ดำรงอ่ำสกุลครับผู้หลักผู้ใหญ่แถววัดไผ่เกาะโพงามอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับให้ลุงแหลมมาตรวจวัดค่าดินค่าน้ำให้ แปลงแบบนี้ลักษณะทำนองนี้นะครับแม้ดูแล้วเนี่ยไม่มีอะไรผิดแตกต่างไปจากชาวบ้านแต่ว่ากับทำนาไม่ได้ข้าวสูตร ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตสำหรับนาแปลงนี้จะทำยังไงครับวันหว่านข้าวหลังจากทิ้งน้ำเราจะใช้อะมิโนชนิดเม็ด RS1 ในอัตรา 5-10 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วแต่ความเป็นพิษนะครับหว่านในวันหว่านข้าวหลังจากทิ้งน้ำไปแล้วและก็บวกฉีดคุมเลนด้วยชุดแล้งนาไม่กลัวตายครับเพราะหน้านี้หน้าร้อนจัดต้องมีไอรินโพลิเมอร์ไปด้วยมีอะมิโนไอริน B1 แล้วก็มีไอรินฮิวเมตไปด้วย3ตัวนะชุดแล้งนาไม่กลัวตายบวกไปกับสารเคมีที่เราใช้คุมเลนแปลงนี้จะใช้สูตรนี้นำร่องไปก่อนนะครับเมื่อกี้ก็ทักทายแล้วก็ได้แนะนำคร่าวๆไปกับเจ้าของนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการเพิ่มผลผลิตนะอยากแก้ปัญหานาแปลงข้างๆได้ไร่ละเกวียนเกวียนกว่าแต่ของเราทำไม 40 50 60 ถังเป็นประจำแก้ได้ด้วยสูตร ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตลุงแหลมนักเสนาขอรับประกันนาแปลงนี้ครับขอบคุณผู้แนะนำนะครับป้าสมปองสุขวงศ์วัดไผ่เกาะโพงามอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ